ปลาเต้นขี้หลังเว้ย
อันนี้พี่วลินโชว์จับป่ามือเป่าครับ
จ้า คุบไปอยู่แหม่ปลาก็เยอะๆซะเหลือเกินโดดขี้หลังเลย
ครับ ทั้ง ขวามือสะดุ้งพี่หมียังเงียบอยู่ครับ นี่เพิ่นกสิเลาะอันตะฟังไปนะครับพี่วาลิน หายไปใส่แล้ว
นี่ไงอยู่นี่
โอ้
จับไปอยู่จับไปอยู่โดดออกเบิด โอ้ยไปอีกแล้วหนึ่ง้
โอ
จับไปอยู่จับไปอยู่
อันนี้อยู่เลาะตะฟัง
ค่ะโอ้อันนี้ปลาตัวใหญ่นี่ปลาตะเพียนใหญ่ตัวนี้ ใบถึงขัง พี่ว่ามีวิ่งเนาะโอ้ไปอีกแล้ว
นี่พี่วาลินครับจับป่ามือเป่าครับอยู่เลาะตะฟัง
ปลายังไม่ดื้อเธอเฮ้ยแม่จับไปอยู่อีกแล้ว บางตัวมันดูท่ามันสิบ่ดื้อไหม บ่แต่เวลาเขาสิกลับมือลงอีหลีนี่ดิ้นเสดิร์ดเลย เบิ่งท่ามันสิบ่ดื้อไหม จ้าปลาขาวซอยหลายหลายเอื้อยโอ้ยสุดยอดเลยเชอะ
ปาดทั้งพุ่น ทั้งพุ่นกับโตใหญ่พุ่น
ค่ะ
ปาดพุ่น ปาดครับอันเมื่อกี้ครับ <laughs> อีสานฟรีโซนครับเพิ่นยกสะดุ้งมาเมื่อกี้แล้วป่านนจันทร์ โตบักใหญ่นี่ครับนี่ปาด
บ่มันตัวใหญ่ไหม
ครับ อันนี้ ผู้ไทยบ้านเพิ่นจับ ปาดโธ่
ไข่ได้นี่ไข่
แม่นบ่
กูนะเบิ่งไข่
ปาดโตบักใหญ่ ปาดหลายคักอีหลีมื้อนี้
อันปล่อยเพิ่นแล้วแล้วติปล่อย โดดงามก็นี้ได้ภาพงามก็นี้
ปาดพุ่นน่ะ
ภาพที่งามก็นี้
อีสานฟรีโซน
โต๊ะอ่ะแปลวโต๊ะ
มาเนี่ยเย่มีไหม
ปาดโธ่
เปียกกันสั้น
ว่าไงก็บ่ขึ้นเว้ย
<laughs>
โอ้โต๊ะมันจะได้ภาพแบบมันโดดมันงามกว่านี้
เออ เออ
มันจะโดดจับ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 ออกเลย
ไปเอาอันห้านมาอันตั้งเบิ่ง
ห่านนั่นละ
ไว้ขึ้นกันเด้อค่ะ
เขาเป็นอย่างเปลี่ยนสิ
เปลี่ยน
ยายหมี
เอาผู้เมื่อยก็คือ
แตะมือแล้ว
ยายหมีนั่นดอกอะไรทัดไว้อยู่ในรู ใครอยากจะรู้อันนั้นมันดอกอะไร ตอบแน่ได้บ่
ปาดพุ่นครับปลา
ก็อยากได้ยินได้ฟัง อันดอกยัง
พี่นางเมาเราแล้ว
ไล่
คอยหูนำแน่
ไล่ ไล่ทั้งพุ่นมาทั้งพี่
น้ำฟองเนี่ยกับใคร
ดอกชบาหรือว่าดอกอินทวา เอื้อยนะท่านผู้มา ทวาหรือว่าอันใด ตอบให้แน่ น้องอยากคู่ตอบให้ไว ย ไง ดอกอินทวานั่นไง ที่พี่ชายทัดหูเข้ามา โอ้ย ตัวนี้แหม
อันนี้พี่อ้อนเอามาจากอันอีสานโซนครับ
อีสานโซน
<laughs> อีสานฟรีโซนปาดป่านะครับ
เมื่อย
นี่จะตัวใหญ่
จังใด ไล่ป่า
ปาดป่านวลจันทร์ใหญ่ กับครูไทบ้านกับอีสานฟรีโซนครับ
เอาข้าวจ้ำปิ้งป่ามันยัดใส่ปากจะคำไม่เสีย
<laughs>
แต่ว่ามันกับเพื่อนเอียงจ้าปิ้งป่าเด็กน้อยมัน
มื้อนี้มื้อฉมัง ถ้าเพิ่นบ่ได้มาเพิ่นสัญญาว่าเพิ่นสิบ่เล่นสงกรานต์มื้อนี้ <laughs> เพิ่นสิเครียดข้ามปี แนวมักเพิ่นเนาะครับ หาปลายกสะดุ้งนี่ครับ ของมักเพิ่นเป็นชีวิตจิตใจครับ
ไข่เต็มท้องเลย
โอ้เพิ่นหมานคักครับ เพิ่นยกขึ้นยามใดก็ได้ยามนั้น
ย้อนว่าเจ้าของ เกิดมา
วันนี้ตัวน้อย ปล่อยบ่
สาวขี้คานเอายายแจ่มเพิ่นรักเศร้าแลง